สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูการทาสีนะครับ ทาสีไม้พื้นไม้นะครับ เป็นสีของ ที โอ เอ นะครับ มาดูว่าเป็นสีอะไรนะครับ เป็นของ ที โอ เอ วอลนัทเงานะครับ ซื้อจากร้านทั่วไปก็ประมาณ สาม ลิตร หกร้อยสามสิบ บาทนะครับ แล้วก็น้ำมันสน ทินเนอร์นะครับ ขออภัยทินเนอร์ผสมสีเคลือบนะครับ สีย้อมไม้ ราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทารอบแรกนะครับ โดยน้องภูมินะครับ น้องภูมิกำลังทาอยู่ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างเงาเป็นรอบแรกนะครับ รอบแรก เดี๋ยวจะให้ดูพื้นไม้นะครับ พื้นไม้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอทาไปแล้วก็จะเงาอย่างที่เห็นครับ นี่นะครับ ก็เงาแบบนี้เลยอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือจะทาไปรอบแรกก่อนนะครับ พอเสร็จจากนี้ก็ค่อยทารอบสอง น้องภูมิเป็นไงครับ สนุกไหมครับ โอ้ น้องภูมิบอกว่าสนุกนะครับ ได้ทาสี เป็นกิจกรรม กิจกรรมนะครับ ในช่วงที่โรงเรียนหยุดช่วงโควิดนะครับ ช่วงนี้หลายโรงเรียนก็หยุดโควิด ให้อยู่กับบ้านนะครับ ก็พาน้องภูมิมาทาสี ทาสีบ้านนะครับ สีพื้นไม้ นี่นะครับ ก็เงาอย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ ให้ดูใกล้ๆนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ